สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พี่น้อยเริ่มต้นพัฒนาตัวเองแล้วล่ะนะโดยใช้ที่ประชุมแล้วก็เชื่อฟัง
ใช่
upline
ใช่
เรียกว่าให้ upline เป็นไกด์นะทีนี้พอถึงเวลาปั๊บเราก็ต้องไปเป็น
ใช่
upline คนอื่น
ใช่
เราจะไม่ได้มีแค่ไปเป็น downline ของคนอื่นและถึงเวลาเราต้องไปสร้างทีมไปเป็น upline ของคนอื่นด้วยเนี่ยพี่น้อยมีวิธีการสร้างทีมงานของตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็หลักสำคัญตอนแรกเราก็จะคุยกันก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะบอกวิธีการทำงานว่าทำงานให้ถูกต้องถูกวิธีคุณจะต้องเข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เก่งนะ
ครับ
เพื่อที่เพื่อที่จะเป็นอาวุธในการที่เราจะไปพูดคุยกับคนที่อยู่ข้างนอกที่เขายังไม่รู้ธุรกิจของเรานะแล้วก็หลังจากที่เราได้คุยกันแล้วแล้วก็เขาก็ได้เข้ามาเขาก็มาแต่ช่วงแรกๆเนี่ยคือเราจะต้องลงไปช่วยเขาก่อนนะ
ครับ ครับ
ได้ลงไปช่วยพูดช่วยคุยช่วยนำเสนอแต่ว่าเราจะไม่ไม่ให้เขาทิ้งงานหลัก
ครับ
นะงานหลักก็คือว่าคุณจะทำยังไงก็ได้คุณต้องเข้ามาในในห้องประชุมสัมมนาเพื่อเพื่อให้ให้ให้รู้งานทุกอย่างแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าวางแผนที่จะเอาคนเข้ามากับเรา
ครับ ครับ
ถ้าเราเอาคนเข้ามากับเราได้เนี่ยทีมเราก็จะโตขึ้นเพราะว่าเราถามว่าบางครั้งเนี่ยการการหลักการทำงานเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรมากข้างนอกหรอก
ครับ ครับ
นะฮะแต่เราสามารถย่นธุรกิจเราได้โดยการที่เราเชิญเขามาฟังให้เขารู้เขากับการที่ว่าถ้าเราจะไปพูดเองทั้งหมดนะแต่ก็จะไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราไม่ไปพูดเลยนะแต่ต้องไปพูดเหมือนกันพอมาพูดแต่ว่าเราจะทิ้งท้ายแล้วให้เขารู้สึกอยากเข้ามาในห้องประชุม
อืม
นะให้เขามาฟังของจริงให้ได้มาเห็นแล้วก็จะเชิญไปทุกที่ที่สามารถจะเข้าได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมอินทาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะทำอย่างนั้น
ทีมงานเนี่ยส่วนใหญ่นะผมคิดว่าเรื่องวิธีการเป็นส่วนหนึ่งแต่กำลังใจนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะพี่พี่พี่ให้แนวทางเขาแล้วเนี่ยผมอยากรู้ว่าพี่มีวิธีการปลุกพลังทำให้ทีมของเรานี่มีความคึกคักกระฉับกระเฉงและเป็นคนที่มีไฟอยู่ตลอดเวลาได้ยังไงฮะ
อ๋อก็เราก็จะดูคนฮะอาจารย์
อ่า
นะฮะอย่างถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือสวนะฮะ
อ่า
เราก็เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะสวเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนขี้เหงาไหมอะไรเงี้ยบางคนขี้เหงาอยู่กับบ้านเงี้ยแต่ถ้าเราได้สร้างกำลังใจว่าให้เขาแบบเออเขามีคุณค่านะเขาสามารถทำอะไรได้เยอะเลยนะอ่าคุณป้าคุณยายอะไรเงี้ยทำได้นะคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยเราก็จะพอแบบเหมือนเราเราให้ความอบอุ่นเหมือนเราว่าเป็นลูกเป็นหลานเขา
ครับ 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 ครับ
นะแล้วก็เชิญเข้ามาหรือว่าตลอดเวลาเราจะไม่ทิ้งในการสื่อสารกับเขา
ครับ
นะบางทีทุกวันถ้าเป็นถ้าเป็นโดยตัวเองแล้วจะโทรหา downline
อืม
นะทุกวันทุกวันแล้วก็จะคุยถ้ายังยังเป็นผู้สูงอายุเราก็จะบอกว่าอุ้ยคุณยายวันนี้คุณยายเป็นไงอะไรอะไรเงี้ยนะคุณตาเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะให้กำลังใจเขาอุ้ยคนนั้นเขาถามหานะเขาชอบมากเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราเราจะรู้ว่าคุณหมอนะอันนี้จะได้จากที่ที่อินทา
ครับ อืม ครับ
คุณหมอจะบอกว่าชมคนให้เป็น
ครับ
แล้วชมให้เนียนอันนี้จะได้จากอาจารย์พงษ์พสุ นะฮะ
ครับ
ชมคนต้องให้เนียนนะฮะ
ครับ
บางทีแบบเขาไม่สวยเลยแต่เราไปบอกเขาสวยอย่างเงี้ย
เออ
แน่นอนเขารู้ตัวว่าเราว่าเราไม่ได้จริงใจนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะพยายามแบบเหมือนถ้าคนสูงอายุเราก็จะบอกว่าคนนั้นคนนี้ถามหานะคุณยายเข้ามาด้วยกันนะอะไรเงี้ย
อา
ซึ่งเขาก็นำเข้ามาแล้วทีนี้ระหว่างนั้นเราก็จะตามลงไปช่วยคุยกับลูกหลานเขาแต่ถ้าอย่างเป็นแบบคนในวัยทำงาน
ครับ ครับ อืม
ถ้าเป็นคนในวัยทำงานที่เราจะต้องมองว่าเขามีฝันอะไร
ครับ
นะเขามีฝันอะไรแล้ววันแรกๆที่เขาเข้ามากับเราอ่ะเขาชอบอะไรเป็นพิเศษ
ครับ
ถ้าเขาชอบอะไรเป็นพิเศษปุ๊บเราก็ใช้กลยุทธ์นี้แหละ
ครับ
ไปเจาะหาเขาเหมือนอย่างยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเขาปลื้มอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็จะตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปพูดพูดพูดบางทีเขาจะเบื่อแต่เราก็จะบอกว่าอีอาจารย์ถามหานะอีวันนี้เข้าหรือเปล่าวันนั้นเข้าเปล่าอาจารย์รอชื่นชมความสำเร็จของน้องอยู่นะอะไรเงี้ย
อา อา ครับครับ
นะคือเราก็จะมีคำพูดเนี้ยไปบอกเขาซึ่งเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีกำลังใจ
เขารู้สึกเป็นคนสำคัญด้วย
ใช่ฮะใช่
ครับครับ
นะเราก็จะอันนี้
นี่ก็ ก็ทำให้บรรยากาศมันดูตื่นเต้นตลอดเวลา
นะ ใช่ใช่ก็
นี่ผมถามต่อว่าเมื่อกี้เราบอกว่าวิธีการปลุกพลัง นี่เกิดเราทำงานไปสักพักหนึ่ง แน่นอนงานทุกอาชีพบนโลกใบนี้มีปัญหาหมดนะ แต่ปัญหาจะหนักปัญหาจะเบาแล้วแต่อุปสรรคก็อาจจะต้องมีเจอบ้าง ถึงเวลาเวลาเราทำ Giffarine เจอทีมงานและทีมงานเขาเจออุปสรรคเจอปัญหา พี่แนะทีมงานยังไง ในวิธีการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทั้งหมดฮะ
ก็จะจะยกตัวอย่างว่าถ้าอย่างคือเราต้องก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าวิกฤตหรือปัญหาที่เขาเจอเขาเจอเรื่องอะไร
คืออะไร ครับ
นะถ้าเกิดว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเขาไม่เกี่ยวกับงานกิฟฟารีน
ครับ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวปุ๊บเราก็จะยกตัวอย่างว่าพี่อย่าลืมนะว่าต่อให้พี่วันนี้ต่อให้คุณเจอปัญหาอะไรก็ช่าง
อืม
แต่อย่าลืมว่าถ้าคุณอยู่ในงานประจำคุณหยุดไม่ได้
ครับ
คุณยังคงหยุดไม่ได้คุณยังต้องต้องเดินหน้าหรือแม้กระทั่งเอาง่ายๆยกตัวอย่างอะปัญหาสามีภรรยานี่คือปัญหาหลักเลยเราก็จะบอกว่าถ้าวันนั้นคุณถ้าวันนี้คุณทำงานประจำอยู่ถึงเวลาคุณทะเลาะกันคุณต้องไปทำงานประจำไหม
อืม อืม
นะฮะเขาเขาก็จะบอกว่าเขาต้องไปเหมือนกันในกิฟฟารีนคุณก็ต้องมาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอะไรนั่นหมายความว่าปัญหามันไม่ได้จบแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายคุณอย่าลืมว่าถ้าวันนี้คุณอ่อนอ่อนแรงอ่อนกำลังคุณไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้คุณบอกว่ามีภาระหนี้สินอย่างงู้นอย่างนี้แต่ทางไหนที่จะทำให้คุณได้เงินอ่ะคุณต้องทำงานถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณมามานั่งคิดนั่งเครียดอยู่กับบ้านถามว่าหนี้สินมันหมดไหมเขายกหนี้ให้เราหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ อืม อืม
เขาไม่ได้ยกนะแต่วันนี้เราต้องสู้ละแต่เราจะต้องสู้เพื่ออะไรแล้วก็จะพูดถึงความสวยงามว่างานทุกอย่างมันจะมันจะหนักเหมือนกันนะจะไม่เคยบอกว่าอุ้ยทำกิฟฟารีนแล้วสบายนะอย่างงู้นไม่มี
ครับ ครับ
หนักเหมือนกันรับผิดชอบเหมือนงานประจำแต่ความสวยงามของมันอยู่เมื่อสิ้นสุดของการทำงาน
อืม
อะไรมันรองรับอยู่
ครับ
เราจะต้องยกประเด็นว่าถ้าเขาอยู่ในงานประจำคุณก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคสามีภรรยาก็ต้องทะเลาะกันใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่วันนี้ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจ Giffarine คุณก็ต้องเจอเหมือนกันแต่ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับตัวคุณเองได้หรือสร้างพลังให้ตัวคุณเองได้อย่าลืมนะว่า
อืม
downline ของคุณ
ก็ดูเราอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ่าถ้าคุณแก้ให้ตัวคุณเองไม่ได้แล้วคุณจะเอาความสามารถนี้ไปแก้แล้วสร้างกำลังใจให้เขาได้ยังไง
ครับ
นะเราก็จะให้เขาเห็น
นี่คือลีลาของการเรียกว่าทั้งบู๊ทั้งบุญเลยนะ
ใช่ฮะใช่
ในการที่จะบอกทีมงานว่าทุกอย่างมันต้องอาศัยกำลังใจทั้งสิ้น
อืม มันเลี้ยงลูกโบราณ
พูดถึงพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย อยากจะชวนคุยถึงคำว่าแรงบันดาลใจสักนิดหนึ่ง เขาบอกว่าแรงบันดาลใจเป็นเสมือนน้ำหล่อเลี้ยง ให้คนหนึ่งคนเนี่ยเดินทางไปสู่เป้าหมายแล้วก็ความฝันได้ สำหรับตัวพี่น้อยเองเนี่ยคิดว่าแรงบันดาลใจมีความสำคัญต่อการทำงานมากน้อยแค่ไหนฮะ
โอ้มีฮะมีมากเลยนะอาจารย์เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ถามว่าถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจบอกได้เลยว่าวันหนึ่งเราก็ต้องต้องหยุดอะ
ครับ
นะแต่ถ้าแรงบันดาลใจเนี่ยเราอย่าไปรอที่อื่นหลายๆคนอ่ะชอบไปรอเอาจากคนนั้นคนนี้จากแม่ที่มาไอ้ที่นะ sideline มั่งนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ ครับ
แรงบันดาลใจเราต้องเกิดเราเราต้องต้องรู้เลยว่าวันนี้เราจะทำเพื่อใครเพื่ออะไรแต่โดยส่วนตัวแล้วนะก็คือจะทำเพื่อตัวเอง
อืม ครับ
ไม่ได้คิดว่าเราจะทำเพื่อใครหนึ่งเราจะยึดหลักว่าเราไม่อยากเป็นภาระใครตอนแก่
อ่า เรามีเป้าหมายนะ
สองตอนอ่าตอนแก่เราอยากสบายใช่ไหมฮะแล้วก็อยากมีเงินอยากมีความมั่นคงทุกอย่างเราก็จะสร้างแรงบันดาลใจเวลาที่เราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็จะบอกตัวเองว่าไม่ได้นะไม่ได้นะ
ครับ ครับ
นะไม่ได้หรือเอาอะไรก็ได้ที่เราอยากอยากได้นะ
อืม
อย่างอย่างสมัยก่อนมีแค่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีบ้านนะ
ครับ
เราก็จะใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีบ้านนะแต่พอเราไปเจอผู้มุ่งหวังหรือใครหรือคนที่ปฏิเสธเราหรือว่าเราแรงๆปุ๊บเราจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้นะเดี๋ยวบ้านเราหายนะเดี๋ยวเสาบ้านเราหายเดี๋ยวหลังคาหายอะไรเงี้ยคือเราก็จะบอกว่าเออจะบอกกับตัวเองงั้น
อ่ะ อ๋อนี่เป็นแรงบันดาลใจของเราเลยว่า
นะ ใช่ฮะ
ถ้าเราอยากมีบ้านสักคนหนึ่งเมื่อไหร่ท้อบอกโอ้เสาบ้านหายแล้วเว้ยเมื่อไหร่รู้สึกหมดกำลังใจเอาหลังคาหายอีก
หาย <laughs> ใช่ฮะ
นะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกหดหู่เอาประตูบ้านหายคือเราก็จะรู้สึกเลยว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันจะไม่เสร็จสักที
อ่า ใช่ฮะใช่
เพราะว่าอาการท้ออาการหดหู่หรืออาการหมดกำลังใจของเรานี่เป็นวิธีการเติม
อืม
ให้กับตัวเราเองนะครับ
ใช่ฮะ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งคนเนี่ยก็เป็นเสมือนแรงบันดาลใจพี่น้อยบอกบอกว่าจะไปรอจากคนอื่นได้ยังไงแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็ต้องหาจากตัวเองทั้งนั้นแหละแต่พี่น้อยเองก็มีวิธีการดึงตัวเองกลับขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้งเวลาเจอปัญหาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ฮะใช่
ครับ
ก็จะดึงมาได้ตลอดแต่แต่ถามว่าบางครั้งกลางคืนมีนอนร้องไห้ไหมบอกเลยนะมีแต่ถามว่าทำไมเรา
ครับ อ่า
ในเมื่อเราร้องก็ร้องไปสิเราทำไมต้องให้คนอื่นมารู้กับเราใช่ไหมฮะเหมือนกันวันนี้ต่อให้เรากินข้าวกับน้ำปลาแต่เราไปบอกกับเขาว่าเฮ้ยวันนี้ฉันกินกับสเต็กมาใครก็ไม่รู้กับเราถูกไหมฮะ
อืม <laughs>
อ่าแต่ถ้าถ้าเราไปเอาเรื่องทุกข์ไปเล่าให้เขาฟังถามว่าธุรกิจเราจะเดินหน้าได้ไหม
อืม
อุ้ยมาทำกับพี่นะเผื่อพี่จะรวยมั่งถ้าน้องทำอ่าใช่ไหมเขาก็จะมองว่าเราเป็นผลประโยชน์แต่ถ้าเราไปบอกว่าหุ้ยเนี่ยตั้งแต่มาเจอ
อา ครับ
Giffarine เนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนมากเลยนะมันดีมันสุขสบายมันอะไรเงี้ยจากที่ไม่เคยมีอะไรเรามีอะไรเงี้ยทั้งจริงแล้วเบื้องหลังเราอาจจะยังไม่มี
ครับ
แต่เราต้องสร้างเพราะถ้าเราไปบอกอย่างนั้นปุ๊บมาทำนะบริษัทฉันกำลังจะเจ๊งช่วยมาทำหน่อย
อา
ใครจะมาทำกับเราใช่ไหมอาจารย์
<chuckles> ใช่แล้วครับ
นะ นั่นแหละก็คือจะจะสร้างให้ตัวเองแล้วถ้าเราสร้างให้ตัวเองได้แล้วปุ๊บเนี่ยคนอื่นก็ต้องเจอเหมือนกันกับเราเหมือนกันว่าถ้าเราทำ Giffarine แน่นอนละปัญหาที่เขาเจอเขาก็ต้องเจอเหมือนกันกับเรา แล้วก็เรื่องส่วนตัว
ครับ
ก็ทุกคนก็หนีไม่พ้น
ครับ
นะเราก็ต้องเราก็อย่างถ้าเกิดว่าเราเวลาที่ไปเจอ downline เจอปัญหาปุ๊บเราก็จะยิงประเด็นนี้เลยแล้วก็จะบอกกับเขาว่าจริงๆแล้วคุณจำได้ไหมวันแรกที่คุณก้าวเข้ามาเราจะไม่หยุดที่จะจี้เขาวันแรกที่คุณก้าวเข้ามาคุณพูดกับอะไรกับเรา
ครับ อืม
คุณอยากได้อะไรคุณจะทำตรงนี้เพื่ออะไรแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ใต้ปัญหาอุปสรรคให้ยอมให้ปัญหาอุปสรรคมา
ครับ
อยู่เหนือเรา คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเพราะอย่าคิดว่าปัญหาอุปสรรคหรือความทุกข์นั้นอ่ะ
ครับ
มันเกิดกับเราคนเดียวคนทั้งโลกก็เกิดได้
อืม
เหมือนกันนะฮะแต่เราจะยอมแพ้
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับก็คือวิธีคิดที่เรามีต่อปัญหาที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าเพียงแค่เรารู้จักการปรับมุมมองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราอาจจะมองเห็นทางออก และอาจจะมองเห็นในอีกแง่มุมหนึ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกับพี่น้อยกันต่อนะครับ ว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาทำ Giffarine แล้วเนี่ยได้รับความสุขอะไรบ้างจากการทำธุรกิจของ Giffarine เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ความสุขที่เราไม่เคยไม่เคยได้รับจากอาชีพที่เราทำมาเลย
ครับ
ความสุขความรักนะไม่ว่าจะเป็นกับ downline นะกับ downline กับ sideline กับสังคมใน Giffarine มันแตกต่างจากสังคมที่อยู่ด้านนอกนะสังคมที่อาอาชีพ
ครับ
ห้าหก อาชีพต่อให้เรามีเงินเยอะแค่ไหน
อืม
ก็ไม่ไม่สวยหรูเท่ากับใน Giffarine